Throw your hands up if you with it. Drop it.
สวัสดีครับมาพบกับผมช่างนนท์นะครับในช่อง NSF สามล้อ by ช่างนนท์วันนี้ผมจะพามาดูรถที่ลูกค้าสั่งต่อที่ตลาดศรีเมืองนะครับคันนี้ลูกค้าเป็นคนกระเฉดครับไม่อยากได้คอกสูงแต่กระบะเป็นสแตนเลสครับแล้วล้อจะเป็นล้อไซส์พิเศษครับไปดูกันเลยครับว่าผมทำอะไรกันบ้างครับ ครับของผมก็สเต็ปเดิมนะครับตัวนี้ของผมจะมีโช้คซับสองตัวด้านล่างครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกแล้วไฟท้ายที่สวยครับของผมจะเป็นใช้ไฟหลอดแบบนี้ครับโช้คซับสองตัวเหมือนเดิมครับของผมจะเป็น เพลาลอยนะครับตัวนี้จะเป็นเพลาลอยล้อ ล้อไซส์พิเศษครับตัวนี้ อ่า กระบะตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับผมทั้งเป็นตีนเป็ดครับว่าลูกค้าสั่งมา ผมจะบอกก่อนนะครับตีนเป็ดตัวนี้มันจะทำยากครับขนาด บริษัทใหญ่ๆเขาไม่มีเครื่องตัดเขาไม่ตัดให้เขากลัวฟันมันเสียครับ เราต้องมานั่งทำกว่าจะทำกระบะได้โอ้โห ตัวนี้มาดูด้านข้างนะครับ เบาะของเราก็จะเป็น เบาะที่เข้ารูปครับเพราะผมช้าหน่อยเพราะว่าเรื่องเบาะครับ เรื่องเบาะเรื่องถังน้ำมันตัวนี้ เราต้องจัดทรงให้มันสวยใหม่ส่วนล้อก็เป็นเพลาห้ารูตัวรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ ลูกค้าได้ตามคิวคือล้อเป็น รุ่นใหม่กระบะก็ประมาณนี้ครับ เราทำอ่า ผมจะให้ดูรอบๆนะครับตัวไซส์นี้ก็ ไฟเลี้ยวไฟอะไรเดี๋ยวผมให้ดูทีหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบไฟท้ายและไฟเลี้ยวกันครับไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปิดไฟ ให้ดูครับ ตัวนี้ไฟจะติดเวลาเปิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายให้ดู และขวา ไฟเบรกติดนะครับ โอเคครับระบบเราก็อยู่ที่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขับให้ดูนะครับ การเดินหน้าถอยหลังรถของผมเป็นไงครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะขับเดินหน้ากันนะครับ
โอ้ยอยู่
ครับเราก็ขับให้ดูนะครับ ผมก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตามและกด subscribe ในเพจของผมด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณลูกค้าที่กดถูกใจและ subscribe ในเพจของผมด้วย และ ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมด้วยนะครับ และผมก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจัดส่งรถให้ลูกค้าทำการล้างทำอะไรแล้วจัดส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ
Throw your hands up if you with it. Drop it.